ค่ะ เรามาเฉลยงานชิ้นที่เก้ากันนะคะ เรื่องการหารจำนวนเต็มนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ จงหาผลลัพธ์ของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง หลักการหารเหมือนหลักการคูณนะคะ ก็คือเหมือนกันหารกันตอบบวกนะคะ ต่างกันหารกันตอบลบนะคะ นักเรียนท่องให้ขึ้นใจเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันข้อที่หนึ่งเหมือนหรือต่างคะ ลบสิบสองก็เป็นจำนวนเต็มลบนะคะลบสี่ก็เป็นจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้นเป็นเหมือนนะคะ เหมือนกันหารกันต้องตอบบวกนะคะ เพราะฉะนั้นสิบสองหารสี่นะคะ ท่องแม่สี่ในใจค่ะ สี่อะไรได้สิบสอง สี่ สามนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือสิบสองหารสี่นะคะ เท่ากับสามนั่นเองนะคะ ตอบบวกนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ลบยี่สิบห้าหารห้านะคะ ลบยี่สิบห้าเป็นจำนวนเต็มลบ ห้าเป็นจำนวนเต็มบวก แสดงว่าเหมือนหรือต่างคะ ต่างกันนะคะ ต่างกันต้องตอบลบนะคะ จากนั้นนักเรียนก็หารกันปกตินะ ยี่สิบห้าหารห้าค่ะ ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าคูณห้านะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้าหารห้าเท่ากับ ลบห้านั่นเองนะคะ ต่างกันต้องตอบลบนะคะ ต่อไปข้อที่สาม เจ็ดสิบสองหารด้วยลบเก้านะคะ เจ็ดสิบสองเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ลบเก้าเป็นจำนวนเต็มลบ เหมือนหรือต่างคะนักเรียน ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอบลบเนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่สามนะคะ เจ็ดสิบสองหารลบเก้าเท่ากับลบแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ลบสี่สิบเก้าหารด้วยลบเจ็ดนะคะ เป็นลบทั้งคู่ แสดงว่าเหมือนกันนะคะ เหมือนกันตอบบวกนะคะ อ่ะ เรียนค่ะ เจ็ดอะไรได้สี่สิบเก้าลูก เจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบเก้า เจ็ดคูณเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นลบสี่สิบเก้าหารลบเจ็ดเท่ากับเจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ลบสามสิบหารหก ลบสามสิบหารหกเหมือนหรือต่างคะ ลบสามสิบเป็นลบนะคะ หกเป็นบวกต่างกันนะคะ ต้องตอบลบนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เอาสามสิบหารหกนะคะ ท่องแม่หกเลยลูก หกคูณอะไรได้สามสิบ หก ห้านะคะ คำตอบก็คือลบห้านั่นเองนะคะ ข้อที่หกนะคะ สิบหกหารลบแปด เหมือนหรือต่างคะ ต่างกันนะคะ ต่างกันต้องตอบลบนะคะ แปดอะไรได้สิบหก แปด หนึ่ง แปด แปด สองนะคะ เพราะฉะนั้น สิบหกหารลบแปดนะคะ เท่ากับตอบลบนะคะ ลบสองนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะดูข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดคุณครูเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเศษส่วนเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็คือลบยี่สิบเจ็ดหารด้วยลบเก้านั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ วิธีการหารนะคะคุณครูจะใช้วิธีการตัดทอนนะคะ บางโรงเรียนสอนการตัดทอนนักเรียนมาบ้างแล้วนะคะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไม่เคยเห็นนะคะนักเรียนก็ค่อยๆศึกษาไปนะคะคอยดูตัวอย่างไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะทำได้เองนะคะวิธีการตัดทอนก็คือเราจะเอาตัวเลขค่ะมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบเก้าเอ่อยี่สิบเจ็ดนะคะมันหารอยู่กับเก้าถูกไหมลูกเราสามารถหาตัวเลขมาหาทั้งเศษทั้งส่วนได้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่า เครื่องหมายเหมือนกันไหมอ่ะเหมือนกันนะคะคำตอบต้องเป็นบวกแน่นอนนะคะหารกันอยู่นะคะดังนั้นนะคะเราก็เอาเก้ากับยี่สิบเจ็ดมาตัดทอนนะคุณครูใช้แม่เก้านะคะ เก้า หนึ่ง เก้า วิธีการตัดก็คือขีดที่ตัวเลขนะคะเก้า หนึ่ง เก้านะคะ เก้าอะไรได้ยี่สิบเจ็ดลูก เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะหมายถึงคุณครูเอาเก้านะคะหารทั้งเศษและส่วน โอเคไหมคะหารเก้าได้หนึ่งนะคะหารยี่สิบเจ็ดได้สามนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเศษสามส่วนหนึ่งนั่นเองทีนี้เศษสามส่วนหนึ่งอ่ะเราสามารถเขียนสามได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสามนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อแปดนะคะเศษเก้าสิบหกส่วนลบแปดก็คือเศษเก้าสิบหกมันหารด้วยลบแปดนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นเหมือนหรือต่างคะ ตัวบนเป็นจำนวนเต็มบวกตัวล่างเป็นจำนวนเต็มลบแสดงว่าต่างกันค่ะต่างกันข้อนี้ต้องตอบติดลบแน่นอนนะคะจากนั้นนักเรียนก็ตัดทอน คุณครูใช้แม่แปดนะคะหารทั้งเศษและส่วนอ่ะแม่แปดหารแปดนะคะแปดหารแปด หนึ่งนะคะแปดหารอะไรได้เก้าสิบหก แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคำตอบก็คือเศษสิบสองส่วนหนึ่งหรือสิบสองนั่นเองนะคะแต่ข้อนี้มันต่างกันก็เลยต้องตอบลบสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่เก้า เศษลบหนึ่งร้อยหารด้วย เศษลบหนึ่งร้อยนะคะส่วนด้วยลบสองนะคะก็คือลบหนึ่งร้อยหารด้วยลบสองนั่นเองนะคะเหมือนหรือต่างคะ เป็นลบเหมือนกันนะคะหารกันคำตอบต้องเป็นบวกนะคะทีนี้คุณครูเอาแม่สองตัดนะคะตัดทอนทั้งเศษและส่วนนะคะ สอง หนึ่ง สอง สองอะไรได้สิบ สอง ห้า สิบนะคะ เหลือศูนย์อีกตัวสองอะไรได้ศูนย์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นตัดแล้วได้ห้าสิบนะคะ ดังนั้นคำตอบต้องตอบบวกคำตอบก็คือห้าสิบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบตัวเศษเป็นลบตัวส่วนเป็นบวกนะคะ ต่างกันแน่นอนข้อนี้ต้องตอบลบนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเอาแม่อะไรหารได้ ทั้งเศษและส่วนนะคะ ต้องหารได้ทั้งคู่นะคะ ถึงจะทำการตัดทอนได้นะคะ คุณครูใช้แม่หกเลยนะคะ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด สี่สิบสองนะคะ หก เจ็ด สี่สิบสอง เอาหกหารทั้งเศษและส่วนนะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะได้เศษเจ็ดส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันต่างกันคำตอบต้องติดลบ ดังนั้นตอบลบเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ดมีทั้งคูณและหารในข้อเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการตัดทอน นะคะ ตัดทอน เวลาตัดทอนต้องตัดตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ โดยใช้ตัวเลขมาหารทั้งเศษและส่วน สมมติว่าหนูใช้สองหารต้องใช้สองหารทั้งเศษและส่วน ถ้าใช้ห้าหารก็ต้องใช้ห้าหารทั้งเศษและส่วนนะคะ จะหารแค่ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะคะ ต้องหารได้ ต้องหารได้ทั้งสอง ตัวพร้อมกันนะคะ คือเศษกับส่วนพร้อมกัน โอเค มาดูข้อสิบเอ็ดนะคะ คุณครูจะใช้แม่สองตัด ตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ เอาสองตัดสองก่อนนะ สอง หนึ่ง สองนะคะ สองอะไรได้สิบ สอง ห้า สิบ นะคะ จากนั้นคุณครูก็จะเหลือตัวบนนะคะ ตัวเศษเหลือห้า ตัวส่วนก็เหลือห้า คุณครูสามารถตัดทอนได้อีกนะคะ คุณครูใช้แม่ห้าตัดนะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูก็จะเหลือแค่หนึ่งคูณหนึ่งหารด้วยหนึ่งนะคะ หรือส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบสอง ลบ อ่ะ เศษลบเก้าคูณลบยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยลบยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้ก็มีหลายตัวถูกไหม จากนั้นนะคะนักเรียนขา ลบคูณลบ เหมือนกันตอบบวก พอได้บวกมาหารลบ ก็ต้องติดลบนะคะ ข้อนี้ติดลบนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาตัดทอนกันค่ะ เอาอะไรตัดกันได้บ้าง ทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ คุณครูใช้แม่เก้านะคะ เก้าตัด เวลาตัดต้องตัดทั้งเศษและส่วนนะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูใช้แม่สามตัดต่อนะ สามนะคะ ตัดสามกับยี่สิบเอ็ดนะคะ ตัดได้นะคะ จับคู่ตัดทอนนะ สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้างบนจะเหลือหนึ่งคูณเจ็ดนะคะ ข้างล่างเหลือหนึ่งแล้วนะคะหนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดหารหนึ่งก็ได้เจ็ดนะคะ แต่ข้อนี้ตอบติดลบ เพราะฉะนั้นตอบลบเจ็ดนั่นเอง สรุปนะคะนักเรียนขา เวลานักเรียนเจอตัวเลขที่คูณกันหรือหารกันแล้วมีเครื่องหมายลบอะไรหลายๆตัวนะคะ เราสรุปได้ว่าถ้าเครื่องหมายลบมีจำนวนคู่จำนวนคู่ก็คือเครื่องหมายลบมีสองเครื่องหมาย มีสี่เครื่องหมาย มีหกเครื่องหมาย มีแปดเครื่องหมายที่เป็นจำนวนคู่นะคะ ให้นักเรียนตอบบวกได้เลย แต่ถ้านักเรียนนับเครื่องหมายลบแล้วเป็นจำนวนคี่ เช่น มีลบหนึ่งเครื่อง มีลบหนึ่งอัน มีลบสามอัน มีลบห้าอันที่เป็นจำนวนคี่ค่ะ นักเรียนตอบลบได้เลย โอเคไหมคะอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำถูกไหมเอ่ย ใครถูกตัวถูกด้วยปากกาสีแดงไปเลยนะคะ ใครผิดก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำส่งนะคะ ใส่อัลบั้ม นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งมาในอัลบั้มให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ